เก็บโค้ดเก็บคอยกันก่อนเลยนะคะ ช่องใหม่มาแล้วค่ะ ร้านเปิดแล้วนะคะ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สินค้าวันนี้ค่ะ มาม่าปลากระป๋องค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่ตามหามาม่าปลากระป๋องอยู่ค่ะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะมีมามากมายหลากหลายค่ะ มีมามากมายหลากหลาย ใครที่ตามหานะคะ มาม่านะคะ รสไหน ชอบแบบไหนนะคะ ยกกล่องยกลังยกแพ็คตรงนี้นะคะ มีมาให้จุๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นขนมกรุบกรอบขนมเพียบเลยครับ สาหร่ายนะคะ สาหร่ายเราก็มีมาให้นะคะ สาหร่ายนะคะ มีหลายรสชาติเลยนะคะ หรือว่าสาหร่ายพวงก็มีให้นะคะ เรค่ะ เรมีมาทุกรสชาติเลยนะคะ ใครที่ตามหามาม่าปลากระป๋องค่ะ มาม่าปลากระป๋องนะคะ มีมาให้แบบจุใจมากๆค่ะ จุๆเลย เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยนะคะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ กดรับส่วนลด กดรับคอยนะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ช่วยกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เลื่อนดูสินค้าในตะกร้านะคะ ใครที่ตามหาสินค้าที่ในบ้านอาจกำลังหมดอยู่นะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ มีมาให้เยอะจุๆจริงๆค่ะ ขนมกรุบกรอบขนมมากมายหลากหลายนะคะ สาหร่ายนะคะ ขนมปังเนย บราวนี่กรอบ ตรงนี้มีมาให้แบบจุจุจุใจเลยนะคะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าใครที่ตามหาพวกตระกูลเยลรี เยลลี่มีมาให้นะคะ หนุบหนับหนุบหนับเลย หรือว่ามันหนึบมันหนับตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ ผลไม้แช่อิ่มมะม่วงเบานะคะ มะขามหวานนะคะ องุ่นเม็ดโตๆมะดันนะคะ ตรงนี้มีมาให้แบบจัดเต็มมากๆ ยกมาให้หลายร้านมากเลยนะคะ ในตะกร้านะคะ เลื่อนดูก่อนได้เลยนะคะ ของกินมาแบบจัดเต็มคาราเบลเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมไลน์นะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ไลน์นี้มีอาหารมาให้เลือกมากมายเต็มๆเลยค่ะ ชิฟฟ่อนนะคะ เค้กชิฟฟ่อนตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะ ใครที่ตามหาในเรื่องกลุ่มของกินมาม่าปลากระป๋องนะคะ สาหร่ายนะคะ เรนะคะ ชิฟฟ่อนบราวนี่กรอบนะคะ ว้า ว มากมายหลากหลายค่ะ มากมายหลากหลาย มากมายหลากหลาย มีมาให้เยอะจริงๆค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามนะคะ กดรับส่วนลดให้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สินค้าในตะกร้าถุงส้มมีมาให้เยอะจุๆจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นโค้ดส่วนลดนะคะ กดรับได้เลยนะคะ เวลาสั่งซื้อนะคะ สินค้าจะได้ลดแล้วคุณลูกค้าก็จะร้องว้าวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนลดสำคัญมากเลยนะคะ แต่ต้องใช้ซื้อในอะไรนะคะ ถ้าซื้อในอะไรอะค่ะ ส่วนลดจะใช้ได้เลยนะคะ มีทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การจัดส่งฟรีนะคะ กดรับได้เลยค่ะ มาม่าปลากระป๋องขนมกรุบกรอบชิฟฟ่อนเรตรงนี้มีมาให้เลยนะคะ เยลลี่นะคะ หรือว่าจะเป็นคอนเฟลกตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะ ชีสบอลตรงนี้ก็มีค่ะ ของกินมาแบบเยอะจุๆเลยนะคะ ของยอดนิยมตรงนี้ค่ะ มีมาอยู่ในตะกร้าถุงส้มแล้วนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ เผื่อมีสินค้าที่ชอบที่โดนใจอะค่ะ จะได้กดสั่งซื้อในตะกร้านะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มวิตามินวันนี้แก้วก็มีมาให้นะคะ วิตามินมามากมายหลากหลายเลยค่ะ นมผึ้งนูบริก หรือว่าวิสตาที่ดูแลในเรื่องพวกดวงตาตัวดูแลร่างกายตรงนี้มาให้มา แบบจุๆเต็มคาราเบลเลยนะคะ พูดเร็วไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะฟังแล้วงงๆเนาะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็น แก้วนี่แหละค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดเนาะ เดี๋ยวคุณลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามนะคะ กดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ สั่งซื้อในไลน์นะคะ เป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่สั่งซื้อในไลน์นะคะ ของกินมามีมาให้จุๆจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะ จุ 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 ขนมมาแบบเยอะมากๆค่ะ ช่วยเลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มก่อนนะคะ มีมาให้เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัว Snail White นะคะ มีมาให้นะคะ แบบเต็ม จุใจมากๆ แบบกระปุก แบบขวด แบบซองเจ็ดกรัมตรงนี้ค่ะ มีมาให้แบบจุใจมากๆเลยนะคะ แบบกระปุกนะคะ ใช้ได้นาน แบบขวดใช้ได้นาน แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็เป็นแบบซองเจ็ดกรัมพกพาง่ายนะคะ เผื่อไปเที่ยวนะคะ หรือว่าตัวสีจันค่ะ สีจัน สีจันก็มีมาให้แบบจุๆเลยนะคะ จุใจมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ หรือจะเป็นโอเรค่ะ โอเรยกมาให้หลากหลายสีมากๆเลยนะคะ มีมาให้หลายเวอร์ชั่นมากๆค่ะ มีมาให้หลายตะกร้าเลย เลื่อนดูได้ก่อนเลยค่ะ กานิเย่ตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะ ครั้งนี้มีมาให้เยอะแบบจุใจมีให้เลือกสรรเลยค่ะว่าชอบเป็นสินค้าตัวไหนก่อนนะคะ กานิเย่มีทั้งแบบ บำรุงนะคะ หรือว่า มอยเจอไรเซอร์ตรงนี้มีมาให้เยอะเต็มคาราเบลจุใจมากๆค่ะ หรือใครที่ตามหาในเรื่องของตัวสบู่แคร์นะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้ค่ะ ใครไม่แคร์แก้วแคร์นะคะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว นีเวียนะคะ ยกมาให้จุใจมีมาให้จัดเต็มคาราเบลมากๆตรงนี้นะคะ ใครที่ถามหาในเรื่องของตัวนีเวียนะคะ ครีมบำรุงนะคะ โฟมล้างหน้า ครีมกันแดดตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นตัวบำรุงต่างๆอะค่ะ มอยเจอไรเซอร์ตรงนี้นะคะ สเปรย์โรออนนะคะ มีมาให้แบบจุใจมากๆเลยนะคะ สำหรับสาวกตระกูลนีเวียนะคะ นีเวีย แคร์นะคะ จอห์นสันค่ะ จอห์นสัน จอห์นสันก็มีมาให้เยอะจุๆ เต็มคาราเบลเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยนะคะ ในกลุ่มดูแลนะคะ เกี่ยวกับออร์แกนิกอะค่ะ Baby Mine นะคะ สบู่อาบน้ำล้างหน้า หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณเด็กน้อยนะคะ ซักผ้าล้างขวดนมนะคะ มีมาให้แบบจุใจเลือกดูโปรโมชั่นได้เลยนะคะ หนึ่งขวด สองขวด สามขวด ยกกล่อง ยกแพ็ค ยกรังเป็นแกลลอนตรงนี้ มีมาให้แบบจุใจมากๆค่ะ ราคาก็น่ารักตามกระเป๋าคุณลูกค้าเลยนะคะ ตามพี่ๆเลยนะคะว่าพี่ๆอะค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงกระเป๋าหนักกระเป๋าเบากระเป๋ากลางนะคะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยค่ะ มีมาให้เยอะจริงๆนะคะ เลื่อนดูก่อนเลยนะคะ ในแต่ละ สินค้าค่ะ จะมีมาให้เลือกสรรแบบจุใจจริงๆค่ะ ค่อยๆเลื่อนดูนะคะ อาจจะ ดูแล้วตาลายนิดนึง ค่อยๆเลื่อนดูนะคะ ในตะกร้าถุงส้มค่ะ โค้ดส่วนลดขึ้นแล้วค่ะ กดรับโค้ดส่วนลดได้เลยนะคะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ กดถูกใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่สั่งซื้อในไลน์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับพี่ๆที่สั่งซื้อสินค้าในไลน์ พี่ๆที่เข้ามาแวะดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจ ให้มากๆเลยค่ะ สินค้าในตะกร้าถุงส้มมีเยอะจริงๆค่ะ เลื่อนดูก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใครที่ของใช้ในบ้านนะคะ อาจจะขาดหรือว่าหมดแล้วนะคะ เลื่อนดูค่ะ เผื่อมีสินค้าที่ถูกใจจะได้ไม่ต้องออกไปเสียค่ารถ เสียค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็เสียเวลา แค่เสียเวลาเลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะเจอของที่ถูกใจได้นะคะ มีมาให้เยอะจริงๆค่ะ สเปรย์ฉีด เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้านะคะ สเปรย์น้ำแร่ตรงนี้ก็มีค่ะ หรือว่าในกลุ่มของตัว ครีมกันแดด มีมาให้เยอะจริงๆค่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าวาเลนไทน์นะคะ อาจจะเป็นวันหยุดยาวของใครหลายๆคนนะคะ อาจจะต้องออกไปเที่ยวค่ะ ครีมกันแดดก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ผิวของเราค่ะ สำคัญมากๆ ผิวหน้าผิวคอผิวกายตรงนี้ค่ะ ถ้ามีครีมกันแดดนะคะ ผิวเราก็จะถูกปกป้องจากแสงแดดค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่ตามหาครีมกันแดดอยู่นะคะ มีมาให้เยอะจุๆเลยจริงๆนะคะ เลื่อนดูได้เลย สินค้ามาม่าปลากระป๋องตรงนี้ก็มีมาให้จุๆเลยค่ะ สินค้ายังชีพของเรานะคะ คู่คู่คนไทยเลยค่ะ เลื่อนดูได้เลยค่ะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ มีมาให้หลากหลายรสชาติ ยกแพ็คยกกล่องยกลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญเลย ขายดีมากๆของทางร้านนะคะ ก็จะเป็น นีเวีย เบบี้ไมนะคะ สเนลไวท์ โอเรนะคะ โอเร กานิเย่นะคะ จอห์นสันนะคะ มีมาให้แบบจุๆเต็มคาราเบล หรือครีมสีจันทร์ค่ะ มีทั้งแป้งพับนะคะ อ่า สบู่ เอ่อ เซรั่มนะคะ ครีมนะคะ โรออน แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็มีตัว มอยเจอไรเซอร์ ตรงนี้ค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่พูดไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ ขายดีมากๆนะคะ จะเป็นตัวแก้วเยติค่ะ มีทั้งแบบ ไม่มีหูแล้วก็มีหูนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้แก้วเยตินะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบมีหูนะคะ ไม่มีหูนะคะ มีให้เลือกนะคะ หลากหลายราคา น่ารัก น่ารักราคาน่ารัก น่ารักเลยนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ หรือว่า ใครที่ชอบความจุแบบไหนค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะว่าชอบเป็นราคาเท่าไหร่ ราคาแบบไหน ความจุเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่นะคะ จุได้จริงๆเลยนะคะ ทำให้เราอะค่ะสะดวกสบายนะคะ มีน้ำพกติดตัวตลอดเวลา ระหว่างวันนะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ จะทำให้ผิวพรรณเราอะดีเลือดไม่หนืดด้วยนะคะ กระติกเก็บความเย็นนะคะ แก้วก็มีมาให้นะคะ กระติกเก็บความเย็นนะคะ สแตนเลส สามหนึ่งหก เลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยนะคะ ราคาก็น่ารักเลยค่ะ ตามกระเป๋าของพี่ๆเลยนะคะ ใครที่ชอบเก็บความเย็นหรือว่าเป็นเก็บอุณหภูมิอะค่ะ ตรงนี้เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ชอบสีไหนแบบไหนความจุเท่าไหร่ เลื่อนดูได้เลยค่ะ มีมาให้หลากหลายจริงๆนะคะ พี่ๆที่ตามหาสินค้าอยู่นะคะ ลองเลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ มีมาให้แบบจัดเต็มมากๆ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มเลยนะคะ โค้ดส่วนลดขึ้นแล้วก็เก็บโค้ดส่วนลดได้เลยค่ะ ซื้อแล้วใช้โค้ดส่วนลดสั่งซื้อในไลน์จัดส่งไวมากๆค่ะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าชอบเป็นกระติก ชอบเป็นแก้ว ชอบเป็นขวดนะคะ เป็นแบบ ซีซีเท่าไหร่นะคะ เลื่อนดูได้เลยค่ะ มีมาให้เลือกแบบจุใจจริงๆค่ะ สำหรับถ้าใครตามหาในเรื่องของแก้วเยติ กระติกเก็บความเย็นนะคะ กระติกเก็บอุณหภูมินะคะ ตรงนี้ค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้ส่วนลดแบบพิเศษจริงๆ การจัดส่งก็ไวมากๆเลยนะคะ ถ้าสั่งซื้อสินค้าในไลน์อะค่ะ สินค้าในตะกร้ามีมากมายหลากหลายจริงๆนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ สินค้านะคะ บราวนี่กรอบนะคะ มีนะคะ ผักกรอบนะคะ ผลไม้นะคะ อบกรอบนะคะ ผักกรอบนะคะ มีมาให้เลือกหลากหลายโปรโมชั่นเลยนะคะ ชอบเป็นครึ่งโลหนึ่งโลตรงนี้มีมาให้ค่ะ ผลไม้อบกรอบก็มีมาให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าสตรอเบอรี่ฟรีซดรายตรงนี้ค่ะ มีมาให้แบบจุใจจริงๆค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ใครที่เป็นสายผลไม้อบกรอบ ผักอบกรอบตรงนี้ค่ะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยนะคะ อาจจะมีอันที่ชอบนะคะ อันที่โดนใจนะคะ แล้วก็กดรับส่วนลดด้วยนะคะ เวลาสั่งซื้อค่ะ ในรายการจัดส่งไวมากๆเลยค่ะ ตัว องุ่นดองลูกโตๆนะคะ มะดันดองลูกใหญ่ๆนะคะ หรือมะขามหวาน มะขามแช่อิ่ม ฝักโตโตตรงนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ใครที่เป็นสายแช่อิ่มนะคะ สายของดองนะคะ มีมาให้แบบจุใจจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะ คัดสรรมาให้แล้วค่ะว่าฝักใหญ่ๆ ฝักโตๆ ลูกโตๆนะคะ มีมาให้แบบทั้งแช่อิ่มนะคะ แล้วก็เป็นแบบอบแห้งตรงนี้ค่ะ มีมาให้เยอะจริงๆค่ะ บราวนี่กรอบมีมาให้หลากหลายเลยนะคะ ว่าชอบเป็นแบบไหนนะคะ เลื่อนดูได้เลยค่ะ หรือว่าตัวคอมเฟลกนะคะ คอมเฟลกก็มีมาให้หลากหลายรสชาตินะคะ หลากหลายแบบนะคะ ลองเลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะว่าวันนี้อยากกินคอมเฟลกแบบไหนนะคะ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักนะคะ หรือว่าจะเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ หรือว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ หรือว่าขนมเปี๊ยะไส้ทะลักนะคะ ขนมเปี๊ยะสตรอเบอรี่นะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ช็อกโกแลตตรงนี้ มีมาให้เลือกสรรอยู่ในตะกร้าถุงส้มเลยนะคะ เลื่อนดูก่อนได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายขนมเปี๊ยะชอบแป้งขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ชอบกินไส้ด้วยนะคะ ฝอยทอง ทะลักทะลัก เผือกทะลักทะลัก ไข่แดงเนี้ยค่ะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยนะคะ สาวกของขนมเปี๊ยะค่ะ สามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ สายหวานเยลลี่นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆตรงนี้นะคะ มีมาให้เหมือนกันค่ะ ใครที่เป็นสายชอบเยลลี่นะคะ หนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับนะคะ ก็เลื่อนดูได้ก่อนเลยค่ะ มีมาให้เลือกสรรค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวมังคุดคัดนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยค่ะ เผื่อจะชอบ เผื่ออยากสั่งไปลองชิมดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ สายหนึบหนับค่ะ มันหนึบนะคะ หนึบหนับ หนึบหนับ อร่อยอร่อยนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีมาให้นะคะ มันหนึบนะคะ ตอนนี้ที่เป็นกระแสแรงมากๆนะคะ มีมาให้แบบหนึ่งโลครึ่งโลนะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกมันหนึบนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มีมาให้แบบเยอะจริงๆเลยนะคะ ขนมปังอบเนยตรงนี้ก็มีมานะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของขนมปังอบเนยอะค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีมาให้เยอะจริงๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลย แล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ วิตามินนะคะ หรือว่า อีฟนะคะ มีมาให้มากมายหลากหลายเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ วิตามินดูแลดวงตาหรือแม้กระทั่งนมผึ้งนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ ใครที่เป็นสายวิตามินนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ยาดมค่ะ วังว่านนะคะ มีทั้งยาดมยานวดนะคะ เซียงเพียวอิ้วตรงนี้นะคะ มีมาให้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเลยค่ะ เผื่อออกไปไหว้เจ้านะคะ ร้อนเริน วิงเวียนควันธูปเยอะตรงนี้ค่ะ วังว่านวังพรมนะคะ ยกมาให้ทุกวังเลยค่ะ เซียงเพียวอิ้วก็มีนะคะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยค่ะ ใครที่ชอบพก ยาหม่องยาดมไว้ติดตัวนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อค่ะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยค่ะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ากดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดรับส่วนลดได้เลยนะคะ ถ้าเห็นส่วนลดขึ้นแล้วค่ะ เวลาสั่งซื้อสินค้าในไลน์นะคะ จะได้ใช้เป็นส่วนลดเลย สั่งซื้อในไลน์การจัดส่งไวมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสั่งซื้อในไลน์ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ น่ารักที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ายาดมค่ะ มีให้หลากหลายยี่ห้อนะคะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวกระชับสัดส่วนของพี่ฝนนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้เลยนะคะ ใครที่เป็นอ่าสาวกของพี่ฝนเนาะ พี่ฝนดอกไม้นะคะ ก็มีตัวกระชับสัดส่วนมาให้ค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ สเปรย์ฉีดหน้าน้ำอ่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าให้ผิวนะคะ ตรงนี้แก้วก็มีมาให้นะคะ แล้วสำหรับกลุ่มสายวิตามินนะคะ แก้วก็ยังขายอยู่นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของวิตามิน แล้วก็ตัวบำรุงนะคะ มีมาให้เลือกเยอะจริงๆนะคะ ระหว่างวันนะคะ จิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เลือดของเราอะค่ะไม่หนืดนะคะ การทานวิตามินควบคู่ไปกับการทาครีมบำรุงอะค่ะ จะทำให้เห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยนะคะสำหรับ พี่ๆนะคะ ที่ทานวิตามินด้วยนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงด้วยอะค่ะ ก็ขอให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งต้อนรับตรุษจีนได้แตะเอียซองโตๆนะคะ ไปตรงไหนก็มีแต่คนชมว่าสวยว่าน่ารักนะคะ ไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักนะคะ เอ็นดู เฮงเฮงปังปังต้อนรับตรุษจีนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สินค้าในร้านนะคะ มีเยอะจริงๆค่ะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้ก่อนเลยนะคะ ในกลุ่มของสินค้ายังชีพค่ะ มาม่าปลากระป๋องค่ะ มีมาให้แบบจุใจมากๆเลยค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ขนมกรุบกรอบเรค่ะ สาหร่ายนะคะ มีมาให้หลากหลายอะค่ะ เลื่อนดูก่อนเลยนะคะ มีมาให้จุใจจริงๆ บราวนี่กรอบมีค่ะ คอมเฟกมีค่ะนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของวิตามินนะคะ ก็มีมาให้แบบจุๆมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูแลในเรื่องของดวงตาผิวพรรณนะคะ กระดูกนะคะ ความจำนะคะ ไขข้อตรงนี้ค่ะ เลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ มีมาให้แบบจุใจคัดสรรมาให้เราจริงๆค่ะ หรือว่าจะเป็นตัว ออร์แกนิกนะคะ Baby My นะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ นีเวียนะคะ แล้วก็ Snail White ค่ะ โอเรกานิเย่นะคะ จอห์นสันนะคะ ตรงนี้มีมาให้แบบจุใจมากๆ แก้วเยติ ตรงนี้ก็มีมาให้ค่ะ พี่ๆที่เข้ามาสั่งซื้อในไลน์นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่น่ารักนะคะ ซื้อเป็นกำลังใจนะคะ ในไลน์ให้แก้วด้วยนะคะ การจัดส่งก็จะไวมากๆเลยค่ะ สินค้าในไลน์คัดสรรมาให้เราอย่างดีเลยนะคะ ในตะกร้าถุงส้ม เสียเวลาเลื่อนดูนิดนึงนะคะ ก็จะได้ของที่ถูกใจนะคะ การสั่งซื้อก็จะได้ถูกใจนะคะ พี่ๆที่เลือกซื้อการจัดส่งก็จะไวมากๆเลยค่ะ เก็บโค้ดเก็บคอยได้เลยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆที่เข้ามาซื้อสินค้าในไลฟ์เข้ามาดูไลฟ์นะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ คิดถูกรางวัลให้ได้รางวัลนะคะ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลื่อนดูในตะกร้าถุงส้มได้เลยค่ะ สินค้ามีเยอะจริงๆค่ะ ช่วยกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โค้ดมาแล้วนะคะ กดรับโค้ดได้เลยค่ะ